สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการสร้างแพ็กเกจ Entity นะครับ ในโปรแกรม Spring Boot นะครับ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ทำการสอนให้เพื่อนๆนั้นสร้างโปรเจกต์ใหม่ในโปรแกรม Spring Boot นะครับ กับสร้าง Database ในโปรแกรม MySQL นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำการสร้างแพ็กเกจ Entity กันนะครับ อย่างแรกนะครับ ให้ไปที่สามเหลี่ยมตรงนี้ครับ จากนั้นนะครับไปที่ src main java ครับ จากนั้นเลือกตรงนี้นะครับ ให้เป็นไฮไลท์แบบนี้นะครับ กดคลิกขวานะครับ ไปที่ new นะครับ ไปที่ package นะครับ กดคลิกซ้ายหนึ่งทีนะครับ ให้เราทำการใส่ dot นะครับ entity ครับ จากนั้นนะครับ กด finish ครับ และเราก็จะได้ com dot ตามด้วยชื่อของคุณนะครับ แล้วก็ dot ชื่อโปรเจกต์ของคุณนะครับ ตามด้วย dot entity นะครับ ให้เราทำการกดคลิกขวานะครับ ไปที่ new นะครับ แล้วไปที่ class นะครับ กดคลิกซ้ายหนึ่งทีนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะตั้งชื่อ class ตัวนี้ว่า product นะครับ จากนั้นนะครับ กด finish นะครับ เท่านี้นะครับ เราก็จะได้ public class product ขึ้นมาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราทำการกด enter หนึ่งทีนะครับ แล้วพิมพ์ว่า public ครับ ตามด้วย int นะครับ แล้วทีนี้นะครับ ให้เราไปที่ค้นหานะครับ แล้วพิมพ์ mysql นะครับ workbench นะครับ 8.0 CE ตัวนี้นะครับ เราจะเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเข้าไปที่ local นะครับ ให้เรากรอก password ที่เราทำการตั้งค่าไว้นะครับ ของผมจะเป็น 1234 นะครับ จากนั้นกดโอเคครับ ให้เราเข้าไปที่ฐานข้อมูลที่เราได้สร้างไว้นะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วผมได้สร้างเป็น db vaccine นะครับทำการดับเบิลคลิกนะครับ ทำการดับเบิลคลิกที่ table นะครับ แล้วก็มาที่ product vaccine นะครับ ให้เป็นไฮไลท์แบบนี้นะครับ แล้วมากดที่ตรงนี้ครับ จากนั้นนะครับ ให้เรามาทำการดับเบิลคลิกที่ ID ครับ กดคลิกขวาครับ Copy ครับ แล้วเราจะกลับไปที่โปรแกรม Spring Boot นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรากดคลิกขวาครับ แล้วก็วางนะครับ แล้วใส่ semicolon นะครับ จากนั้นนะครับ ให้ทำการคลุมดำครับ คลิกขวาครับ Copy นะครับ กด Enter 2 ทีนะครับ จากนั้นนะครับกดคลิกขวาครับ แล้วก็วางนะครับ โดยเราจะทำการทำแบบนี้นะครับ จนครบหัวตารางของฐานข้อมูลทุกอันนะครับ โดยของผมจะมีอยู่ 1 2 3 4 5 มี 5 อันนะครับ เราจะทำแบบนี้จนครบ 5 อันนะครับ เมื่อครบ 5 อันแบบนี้นะครับ ให้เราทำการนะครับ ไปที่ MySQL Workbench นะครับ จากนั้นนะครับ ให้ไปดับเบิลคลิกนะครับ คลิกขวา Copy ครับ จากนั้นไปวางไว้ที่โปรแกรม Spring Tool Suite นะครับ อันต่อไปนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบทุกอันนะครับ พอเราได้แบบนี้นะครับ ให้เราทำการไปแก้ค่าที่อยู่ข้างหน้าของแต่ละตัวนะครับ ให้เป็นค่าที่ถูกต้องนะครับ อย่างค่าแรกของ ID เป็น int นะครับ ถูกต้องแล้วครับ ค่าต่อไปของ product name นะครับ ไม่ใช่ int นะครับ แต่เป็น string ครับ ต่อไปนะครับ product description นะครับ ให้เราทำการไปแก้นะครับ โดยเราไปที่ product name นะครับ เพราะว่า2ค่านี้เป็นค่าที่เหมือนกันนะครับ ให้ทำการคลุมดำนะครับ คลิกขวาครับ กด copy นะครับ แล้วเราทำการคลุมดำวางตรงนี้ได้เลยครับ product price นะครับ เป็น double ครับ product image นะครับ เป็น string นะครับ พอเราได้แบบนี้นะครับ ให้เราไปบรรทัดข้างบน ID นะครับ กด enter หนึ่งทีนะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า @id ครับ จากนั้นนะครับ โปรแกรมก็จะฟ้อง error แบบนี้นะครับ ให้เราทำการแก้ error โดยที่เราไปที่ source นะครับ ไปที่ organize import นะครับ กดคลิกซ้ายหนึ่งทีนะครับ ให้เรากด finish นะครับ แล้วโปรแกรมก็จะหาย error แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราทำการกด enter หนึ่งทีนะครับ พิมพ์ว่า add column นะครับ ตามด้วยวงเล็บนะครับ แล้วก็ name นะครับ เท่ากับนะครับ แล้วก็เครื่องหมาย double quote นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราทำการคลุมดำตรงนี้นะครับ กดคลิกขวานะครับ Copy นะครับ นำไปใส่ไว้บนหัวทุกอันที่เป็น Public เลยนะครับ กด Enter หนึ่งทีนะครับ เพื่อความสวยงามของโค้ดนะครับ พอเราได้แบบนี้แล้วนะครับ ให้เราทำการไปที่ตัวตรงนี้นะครับ ที่บรรทัดนี้จะเขียนว่า ID นะครับ กดคลิกขวาครับ Copy นะครับ แล้วก็ไปวางไว้ใน Double Quote นะครับ ทำแบบนี้ให้ครบทุกบรรทัดนะครับ พอเราได้แบบนี้นะครับ ให้เราทำการไปที่ Source นะครับ แล้วก็ไปกดที่ Organize Import นะครับ หรือว่าเราไม่เข้ามากดตรงนี้นะครับ เราก็สามารถทำได้โดยที่เรากด Ctrl Shift แล้วก็ O นะครับ โดยผมจะทำให้ดูนะครับ เรากด Ctrl Shift แช่ไว้นะครับ แล้วก็กด O นะครับ นี่นะครับ โปรแกรมก็จะไม่ฟ้อง Error แล้วนะครับ พอเราได้แบบนี้นะครับ ให้เราทำการไปบรรทัดของ @id นะครับ กด Enter หนึ่งทีนะครับ ให้เราทำการพิมพ์คำว่า @generate value นะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราพิมพ์วงเล็บนะครับ ตามด้วยพิมพ์คำว่า strategy นะครับ เท่ากับนะครับ ให้เราพิมพ์ generation type dot identity นะครับ Identity จะเป็นตัวใหญ่ทั้งหมดนะครับ จากนั้นนะครับ พอเราได้แบบนี้นะครับ ให้เราทำการกด Ctrl Shift แล้วก็ O นะครับ ต่อไปนะครับ ให้เรามาที่บรรทัดของ Product Image นะครับ กด Enter 2 ทีนะครับ ให้เราสร้าง Public และก็ Product นะครับ ตามด้วยวงเล็บนะครับ แล้วก็ออกมานอกวงเล็บนะครับ แล้วก็ปีกกาเปิดปิดนะครับ พอเราได้แบบนี้นะครับ ให้เราทำการกด enter 2 ครั้งครับ แล้วไปที่ source นะครับ ไปที่ generate constructor using field นะครับ กดคลิกซ้ายหนึ่งทีนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเลือก select all นะครับ แล้วคลิกคำว่า generate ครับ จากนั้นนะครับ โปรแกรมก็จะสร้างอันนี้ให้เราอัตโนมัตินะครับ ให้เราทำการกด enter 2 ครั้งนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราทำการไปที่ source นะครับ ไปที่ generate to string นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเลือก select all นะครับ แล้วเราก็มากด generate ครับ โปรแกรมก็จะทำการสร้างอันนี้ให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราทำการเลื่อนขึ้นไปข้างบนนะครับ ให้เราไปที่บน public class product นะครับ กด enter ลงมาหนึ่งทีนะครับ ให้เรานะครับพิมพ์คำว่า add entity นะครับ และเรากด enter หนึ่งทีนะครับ ให้เราทำการพิมพ์คำว่า add table นะครับ ตามด้วยวงเล็บนะครับ แล้วก็ name นะครับ เท่ากับนะครับ เครื่องหมาย double quote นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราทำการไปที่ MySQL นะครับ ให้เราทำการไปคลุมดำที่ table name นะครับ กดคลิกขวาครับ กด copy นะครับ และให้เรากลับมาที่โปรแกรม Spring Tool Suite ของเรานะครับ แล้วก็กดคลิกขวานะครับ แล้วก็กดวางนะครับ แล้วเราก็กด Ctrl Shift แล้วก็ O นะครับ ให้ทำการกด next นะครับ แล้วก็กด finish ครับ ให้ทำการกด enter หนึ่งทีนะครับ เพื่อความสวยงามครับ นี่ก็เป็นการสร้างแพ็กเกจ Entity นะครับ โดยมี Java Class นะครับ ข้างในชื่อว่า Product นะครับ แล้วต่อไปนะครับ ให้เพื่อนๆทำการไปกด Save นะครับ ที่ตรงนี้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆสามารถกด Ctrl S ก็ได้นะครับ นี่ก็เป็นการเขียนชุดคำสั่งแรกนะครับ ลงไปในโปรเจกต์นี้นะครับ ยังไงผมก็อย่าลืมฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ